กล้องว่างเด้เขาเห็นแล้วกล้องบ่ได้แตกได้หยังเลย อุ้ยอย่าเข้าไปเด้อ
สิ้นมาเลยบ่เนี่ย อืม
อืม พี่น้องเอาเป็นสั่งแผ่นโซล่าเซลล์พี่น้องซ้ำมันรอไฟฟ้า กับถ่ายคลิปไปให้ร้านเขาเบิ่งเนาะเดี๋ยวมันเสียหายมากก็สิได้ไปเคลมเขาได้นี่ ซื้อมาแผ่นละร้อยสิบหกบาทพี่น้อง ลองใส่เบิ่งมันเป็นจั่งใดเป็นตาคือบ่ นี่วันเสาร์เนาะ มื้ออื่นกับวันอาทิตย์วันจันทร์ค่อยไปถามเขาว่าจักบาทบ่ปุ๋ยมันจ่อเบิ่งมันอยากกินข้าวแมว ก็สิมีอันนี้แหละข้างหลังได้บ่เบิ่งเด้อ สายโอ้มันติดมากับตูมันหัวชาร์จเออหัวชาร์จนี่พี่น้องนี่มันก็สิมีสายสามเมตรแล้วหัวชาร์จแกะมาเบิ่งเนี่ย หัวชาร์จมันสิมีให้สี่หัวบ่ค่อยเบิ่งในคลิปอันนี้ข่อยสั่งมาจาก Lazada เลยพี่น้อง ร้อยสิบหกบาทรวมค่าส่งแล้วก็ร้อยห้าสิบเจ็ดบาท ที่เป็นน้ำเมาอยู่บ้านเสียงพุ่นเขาสิมาส่งอยู่ บ้านโพ้นที่แห่งประทันใจข่อยอะนะ ซ้ำแดดมันนี่ก็สิเอามาอันนั้น
ไหนลองไหม
ไปไว้กลางแดดเลยกลางแจ้งนะไว้เดินโลด
เอาอีกก็ได้ก็เดียวที่กัน ซับมัน
เอา ชาร์จที่ละเครื่องกูนะ เดี๋ยวลองก่อนพี่น้องโอ้ย
เอาเขาแบ่งมาแล้วเนี่ย ไม่มี
ชาร์จสองหัวเลยตัวก็ชาร์จทั้งโทรศัพท์ชาร์จทั้ง power bank เลยตัว อืม ไปกับตาหนารถอยู่เอาเก้าอี้มาตั้งไป ไปเอาเก้าอี้มาตั้ง สายมันหอดอันนี้เขาบ่มืดบ่พี่น้อง อืม ให้มันล่อล่อก่อนหน่อยเสียงมันเข้าก่อนเอามาวางไว้นี่สายหอดนี่บ่ เอาเก้าอี้มาตั้งไป
ไม่เห็นเขาเลย
เอาก็หัวตะตั้งแผ่นนวลหันเนาะ ที่เขาท่านใจก็เกินไปเพิ่นแล้ว เทสเคียงพร้อมนะ <laughs> วิดีโอนี่เทสเคียงพร้อมเที่ยมันได้เข้มพร้อมกับบัน ลงคลิปพร้อมอ่ะนะ วิ่นหัวในจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ถ้ารอมันให้เก็บไฟก่อนเนี่ยเถอะเว้ย
เบิดแล้วบ่ครับบ่แบ่งหรอ
บ่ยังบ่เบิดชาร์จโทรศัพท์พร้อมมีบ่ มีบ่ห่วงเฮาน่ะ อืม ต่ออยู่นี่พี่น้องอันมันสิมีตันของนี่ก็เขาเอิ้นหยังก่อนหัวชาร์จแบบอิหยังวะ
อ๋อเขาแล้วบ่
อืมหัวชาร์จแบบอิหยังวะ แบบไมโครบ่อันเก่ารุ่นเก่าพี่น้องนี่เขาแถมมาให้นี่ เป็นหัวชาร์จอันนี้แบบ power bank นะนี่แต่หัวนี่แต่ว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่พวกไทซี่นะเขาต้องต่อจากสายนี่มันมีให้ต่ออยู่นี่ นี่เป็นหัวของไทซี่พี่น้องนี่ แค่เบาๆจังซี่แหละ นี่ วางไว้เทิงรถนี่แหละ ถ้าได้อยู่พี่น้องก็ถือว่าโอเคอยู่แต่บ่รู้สิเป็นยังไงอันนี้แค่มือแรกแต่แกะกล่องซื่อ สามล้อไฟพี่น้องนี่ เป็นเบาๆจังซี่แหละตากแดดเลยนี่ก็แถมสายมาให้นี่แหละ ขี่เอามาหันสดๆร้อนๆมาแกะ ถ่ายคลิปพร้อม อืม ใครสนใจก็ไปหาเสื้อเด้อพี่น้องเขาบ่มีลิงก์มีหยังดอก
อืม
ข่อยบ่ได้มีลิงก์ข่อยซื้อมาใส่เองข่อยนี่แหละ ราคาน่ะร้อยสิบหกบาทค่าส่งอีกสามสิบแปดก็เป็นร้อยห้าสิบเจ็ดบาทพี่น้องนี่
โอเคใครไป
อืมคุ้มบ่คุ้มก็ตัดสินใจเอานี่ข่อยก็มาแนะนำมาซื้อ บ่แนะนำดอกข่อยซื้อใส่เอง ถ้าพี่น้องอยากเบิ่งไปอั่นป้ายางจังซี่นะ แบตบงแบตเบิดเนาะข่อยได้เล่นเกมกับถ่ายคลิปนำเขาบ่
เขาอยู่บ่เนี่ย
หืมได้บ่
ต้องขอสอบเป็นเขา
เอาลองเบิ่งก่อนดิ มาเสียบเบิ่ง
สร้างหลายอันได้อยู่บ่
ได้ตัวยังสิบ่ได้ ก็แผ่นรวมกันอยู่แล้วนั่น เฮ็ดอันดึงสายไฟหัวแต่แล้วพี่น้องข่อยพาไปเก็บบักขามอยู่ ไปปีนทางมันถือล้อก่อน อันสายโทรศัพท์เนี่ยมันต้องเอาใจมันดีๆได้สายมันเป็นของของปลอมพี่น้อง
อืมได้เขานะ
เออเพราะมันเป็นสายของปลอมเขาไม่ได้ซื้อสายของแท้ ก็ต้องดึงสายดึงเขาดึงออกพี่น้องมันจังค่อยเอาใจยากเออ อืม ว่าแม่นของเขาบ่ดีได้สายข่อยมันสายปลอมซื้อมาอันเก้าสิบเจ็ดเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบบาทได้สองสายนี่ สายอันที่แถมมาก็โทรศัพท์มันขาด เนี่ยมันหัวนี่มันมาขาดตัวของพวกข่อยก็ขาดเอ้ารุดอีกแล้วฮัมเอาสายขึ้นมาทั้งเก้าอี้ไหม มันเอาใจยากตัวเพราะมันเป็นของแท้ ชาร์จพร้อมเรียนพร้อมกับบ่ได้ ต้องอันชาร์จอย่างเดียว ถ้าเล่นแล้วแบตมันสิคอยลดคอยลดตัวเดี๋ยวมีเงินกันยังคอยซื้อไหม ซื้อสายของแท้ซื้ออยู่ศูนย์เขาหุ่น อันนี้แต่ซื้อสายมานี่สี่รอบเลยแต่ข่อยซื้อมา สายยิบหาสายละร้อยห้าสิบซื้อมาเบิดแล้วนี่อันรอบที่สี่แต่ข่อยซื้อสาย ชาร์จแบตโทรศัพท์มาเนี่ย เวียงหาเอาหำ นี่โอ้ยบ่เข้าหำ มันก็สิโดนนะมันโทรศัพท์ข่อยชาร์จบ่เข้าเลยล่ะพี่น้องนี่ บ่บ่มันถึงเกี่ยวหัวอันนี้ มันเอาใจยากตัว ขันของปลอมมันเป็นตัว ตั้งเป็นพี่น้องบ่ได้ว่ามันเกี่ยวกับของเขาของข่อยเนี่ยมันบ่ดีเนี่ย อืม ไปหาเลือกซื้อเอาพี่น้องเอาพยายามเอาร้านที่ถูกๆก็มูเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ถ่ายสู่เบิ่งซื่อก็ถ่ายไว้ให้ร้านเขาเทียมันห่างมากเขาที่ได้ไปเคลมเขาได้ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า